าตามเวลาแล้วนะครับรถเร็วหน่วยเจ็ดเข้าสถานีวันโปกนะครับ ท่านโคท่านพลาจะอยู่ด้านซ้ายของขอบวนรถโปรดจะมั่ะวังอันตรายขณะข้างขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบสิ้งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อน 다